สะดุ้งแรงหนิง ปณิตาโพสต์ภาพสุดเจ็บแสบพร้อมติดแฮชแท็กอย่ามากระติก ทำเอาสะดุ้งกันทั้งอินสตาแกรมเลยล่ะค่ะ เมื่อจู่ๆผู้จัดละครคนเก่งหนิง ปณิตา ได้โพสต์ภาพบาดลึกถึงใจ เป็นกระติกสีน้ำเงินที่มีข้อความบ่งบอกถึงหน้าที่ตัวเองว่า มีหน้าที่เก็บ ความเย็นไม่ได้มี หน้าที่เก็บความลับรูปเดียวจบ พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดจี๊ดว่า ตามนี้นะอย่ามากระติก ท่ามกลางแฟนๆ และชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลาย โดยชาวเน็ตบอกว่าไม่ได้ขออะไรมากเลยค่ะ ขอแค่นางทำเพื่อเพื่อนแค่ครั้งเดียวในชีวิตก็ยังดี อย่าให้มีงานในวงการอีกเลย ใครอยากจ้างผู้จัดการคนนี้ แบบนี้ไม่รู้ว่าอะไรก็ไม่รู้นอกจากดูวิว